สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวังจากเซียนรถ Channel นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็มีรถสวยๆนะครับ ปีใหม่ๆ สภาพพร้อมๆเนี่ยมาให้ชมกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราคัดแต่รถสวยรถปีใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อ่าเป็น Eco นะครับ Eco Car อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ตัวนี้เนี่ยรถใหม่มากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight นะ รัดมาด้วย แม็กขอบ สิบห้า อ่าเป็นไงรูปโฉมเนี่ยสวยเลย ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น โอ้โห เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปลองชมกันว่าตัวใหม่เนี่ยมันสวยถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็น่าใช้แค่ไหน ยิ่งช่วงนี้นี่น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ใช้ตัวเครื่อง พันสองร้อย เนี่ย ecocar อย่างนี้ประหยัดสบายใจสบายกระเป๋านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ภายนอกภายในการขับ test drive เป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ ก็มาชมกันนะครับ อันนี้ตัว minor แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daylight นะ นี่ไฟ daylight สวยๆเลย อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้นะ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว minor แล้ว จะมี ลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้กระจังหน้าตัว minor นะครับผม ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว เสาอากาศก็อยู่ตรงกลางนะครับ เช่นเดิม มารัดด้วยแม็กขอบสิบห้านะครับผม สวยๆเลยนะ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจสตาร์ทนะครับ กุญแจไขเป็นกุญแจรีโมท ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับ รอบตัว ด้านหลังก็จะมีตัวไฟเบรกนะฮะ ไฟไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นตัว C นะฮะ เป็นรูปตัว C สวยดูสปอร์ตนะครับ ทันสมัยนะครับ นี่ได้ไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ หมื่นสองพันกิโลเท่านั้น สวยๆเลย ตัวนี้ผ่อนสบายๆ เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะครับ ส่วนของภายในนะครับ ภายในมาดูกันอ่า ภายในในส่วนนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะครับเป็น hard touch หมดเลยนะครับ พร้อมด้วยอันนี้จะเป็นลาย ฉลุนะครับเป็นจุดๆนะครับอันนี้เป็นพลาสติกหมดอ่าเป็นลายหนังนะครับแล้วก็ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปุ่มล็อก นี่ไล่มานะครับด้านข้างตรงนี้ก็เป็น ปรับกระจกซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับล็อกปลดล็อก ตัวนี้แอร์แบ็กสองลูกนะครับ พวงมาลัยเป็น minor แล้วเนี่ยดูพวงมาลัยความคมพวงมาลัยเนี่ย เห็นชัดเจนเลยแล้วก็เบาะเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ เบาะติดรถมาแน่นๆเลย ภายในอ่านี่ไมล์ให้ดูไมล์ หมื่นสองพันกว่าโล แท้ๆเลยนะครับวิทยุตัวนี้เป็น ซี ดี นะ ตัวนี้เป็น ซี ดี แล้วก็ระบบแอร์ ใช้งานพร้อมใช้งานทุกระบบแล้วก็จะมีช่องต่อ สิบสอง โวลต์อีกนะครับช่องใส่แก้ววางของนะ ครบครันนี่ก็วางของได้นะครับนี่ก็วางแก้วได้อีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็วางของได้นะอันนี้ฟึบนี่ เปิดได้ด้วยนะข้างบนนี้ อ่าแล้วก็อันนี้ บุ๊กสวิตก็มีนะครับผม นี่ ด้านบน อันนี้ไม่มีกระจกนะ แล้วก็มีกระจก ดูแผนที่ไฟส่องแผนที่อันนี้มีกระจกฝั่งนี้นะครับผม ก็สวยงามนะภายในจะออกโทนดำนะครับผม ด้านเบาะก็จะเป็นสีเทาอยู่ตรงกลาง ก็จะอันนี้ก็จะเป็นผ้าเนี่ยดูสิ ผ้าหลังคาสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะฮะ แล้วภายในอ่ะก็กว้างนะตัว Nissan March เนี่ย ภายในเขาค่อนข้างกว้างนะครับผมเนี่ย ขนาดผมนั่งเนี่ยเนี่ยเล็กรูมเนี่ยกว้างเลยนั่นด้านข้างก็จะเหลือพื้นที่อยู่นะครับส่วนการปรับเบาะก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับปกตินี่ดึงตรงนี้ ก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ ปกติไม่มีอะไร นะฮะทั่วไปเลย แต่ว่านั่งอ่ะก็ ค่อนข้างสะดวกสบายนะไม่ได้อึดอัดนะครับ เพราะว่ารถสมัยนี้เนี่ยเขาจะทำตัวถังที่ค่อนข้างกว้างนะภายในกว้างโปร่งโล่งสบายนะครับการขึ้นลงสะดวกนะเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เตี้ยนะฮะ รถเนี่ยสูงจากพื้นเนี่ยเยอะพอสมควรนะเนี่ยเนี่ยจากพื้นเนี่ย สูงเยอะพอสมควรเลย แล้วเนี่ยมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังจะไม่มีที่ไขกุญแจแล้วนะ ตรงที่เปิดหลังก็คือเปิดได้เลย ใช้ระบบ central lock นะครับ ใช้กุญแจรีโมทก็เปิดปิดได้เลยนะครับ นี่ ด้านหลัง สวยๆ ตรงนี้เขาแต่งมานะครับ ใส่มาหน่อยนึง นี่ เดี๋ยวดูยางอะไร นี่ อันนี้เราถอดออกนะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับผม ก็สวยงาม นี่ ด้านหลังเดิมหมดนะครับ เม็ดอยู่ครบนะ น็อตไม่มีแกะนะครับ รถใหม่เอี่ยม นี่ สวยนะครับ รางน้ำสวย ไปดูห้องเครื่องกัน ที่เปิดห้องเครื่อง อ่า ก็จะอยู่ใต้นี้นะครับ ปุ๊บ นี่ก็สตาร์ทตลอดนะ เนี่ย สตาร์ทรถอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวหยิบเหล็กมาค้ำนิดนึงนะฮะ นี่เหล็กเขาก็สอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บค้ำอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เดิมน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม ไล่มาไล่มานี่ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ไล่มานี่ แก้มเดิม ครบหมด กล่องอะไรคานหน้าเดิมหมดนะครับ อันนี้ก็สภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เพจเพิดอยู่ครบหมด ถ้าใครสนใจก็รีบๆนะ เข้ามาจับจองนะ รถมีคันเดียวนะครับ ใหม่ๆอย่างนี้ ผ่อนสบายๆนะครับ ก็รีวิวภายนอกภายในให้ชมแล้วนะครับ ทั้งห้องเครื่องทั้งดูสภาพนะครับ โดยรวมว่าเป็นยังไงสวยสดแค่ไหนนะครับ ของเจ้าตัวนี้ Nissan March ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวไปลอง test drive กันว่าเป็นยังไง สนุกไหม ประหยัดไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ป่ะเดี๋ยวไปลองกันนะครับ เจ้าตัวนี้อ้าวน้ำมันกระพริบแล้วจะหมดแล้วแม่เห็นเห็นเกณฑ์น้ำมันกระพริบเบาๆก็ก็เจ็บใจเจ็บปวดใจแล้วนะช่วงนี้เติมน้ำมันกันอ่ะจากศูนย์ถึงร้อยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันนับให้ผมหน่อยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างแปดสิบอ่าโทษทีเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้าสำหรับตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ถือว่าเพื่อนๆอาจจะดูว่าน้อยแต่ว่าด้วยตัวเขาผมว่าไม่น้อยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย body เขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับเครื่องสามสูบผมว่าเอาอยู่ปะไปดูกันไปเลย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ โอเค แหม หนึ่งร้อยละ ถือว่าก็เค้นกำลังมาพอสมควรนะฮะ กับเจ้าตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะ แต่รอบเขาไม่ค่อยสูงนะครับ ตัวนี้ รอบเขาไม่สูงเนี่ยเขาช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะมากนะ แล้วก็ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ รู้สึกว่าการซับเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยดีกว่าของตัวแรกอีกนะฮะ เสียงเข้ามาเนี่ยน้อยลงนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถยังใหม่อยู่นะครับ เพราะว่า รถนี้เพิ่งจะ หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ การขับขี่ ใช้งานปกติโอเคนะครับ กระแทกอะไรพวกนี้ไม่นะ ผมว่ากำลังดีนะฮะสำหรับรถเล็กๆ ขับง่าย ขับสบาย ขับในเมืองคล่องตัวดีนะครับ ช่วงจังหวะเลี้ยวจังหวะแซงเนี่ยโอเคเลยนะฮะ ถ้าท่านที่เป็นผู้หญิงหรืออะไรเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ เพราะว่าหาที่จอดง่ายนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยรูปร่างเขาอะโอเคเลย ดู สวยงามนะฮะ และการ การเข้าโค้งการอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่านี้เปลี่ยนแม็กมาละ เปลี่ยนแม็กมาเนี่ยหน้ายางเขาใหญ่ขึ้นนะครับ การเข้าโค้งการจับจังหวะอะไรพวกนี้ดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เนี่ย การตีโค้งการเปลี่ยนเลนไม่มีโยกมีโยนนะฮะ เปลี่ยนแล้วอยู่เลยนะครับ แต่กำลังเครื่องยนต์อาจจะต้องทำความเข้าใจกับเขาสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงถ้าหากว่าคุณหยุดจังหวะไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าถ้าลากยาวยาวๆเลยเนี่ยโอเคเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยถือว่าเครื่องพันสองไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ เนี่ยการลงยุบตัวปุ๊บอยู่ จังหวะเอาอยู่นี่เลี้ยวคลิปเข้าโค้ง สาดโค้งได้เลยนะฮะตรงนี้ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยผมว่า ประหยัดแหละนะฮะตัวนี้นี่เติมน้ำมันนี่ขับในเมืองนี่สบายๆจะไปต่างจังหวัดก็ถือว่าสบายๆเลยนะฮะ เพราะเป็นเครื่องยนต์เบนซินช่วงนี้น้ำมันขึ้นเยอะอ่าใช้รถเล็กๆอย่างเงี้ยสบายใจนะครับแล้วก็รถใหม่เนี่ยกลิ่นใหม่นี่ แรงมากนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย พอๆกับที่ท่านจะไปออกรถป้ายแดงเลยนะครับก็ฝากไว้อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันนะครับถ้าหากท่านที่จะไปออกรถใหม่เนี่ยตัวนี้นี่ประหยัดอีกเป็นแสนเลยนะฮะ ถือว่าคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ เพียงแต่ว่าติดข้อหนึ่งก็คือเป็นรถมือสองเท่านั้นนะครับแต่ว่าสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้าตัวนี้ Nissan March ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ ถูกใจกันบ้างไหม ถ้าถูกใจอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมกด Subscribe Like Share นะครับ ช่องของเราเซียนรถ Channel อ่าสำหรับราคาของคันนี้นะครับ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมาก ประหยัดกว่ารถป้ายแดงไปเป็นแสนนะครับ แสนกว่านะอ่าเพราะตัวนี้เนี่ย พร้อมใช้เลยไมล์เพียง หมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันนะ รับกันไปเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังมีรับประกันศูนย์อยู่นะ ตัวเนี้ยเพราะว่าตัวระยะปีก็ได้นะครับ ระยะไมล์ก็ได้นะครับ สามารถเข้าศูนย์ ประกันต่อได้เลยนะครับผม ในส่วนของตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดได้นะครับ ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ขอให้เพียงแค่ว่าสามารถตรวจสอบรายได้ได้นะครับ ว่ามีที่มารายได้จากที่ไหนรับรถไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสลิปเงินเดือนอ่าอันนี้ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับ ติดแท็กซิ่งหรืออะไรโทรปรึกษามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด หรือ ไลน์ แอดเรา แอดเซียนรถ เข้าชมรถสวยๆ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนรถ ดอท คอม หรือว่ามาเป็นเพื่อนกับเราที่แฟนเพจ Facebook นะครับเซียนรถ สองพันสิบสอง อ่ามีหลายช่องทางให้เพื่อนได้รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ รีบด่วนเลย คันนี้มีคันเดียว รถสวยไมล์น้อยปีใหม่ผ่อนสบายนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับ แปดสิบสี่ งวด สบายๆเลยนะฮะ รับรองไปออกรถใหม่ผ่อนแพงกว่านี้แน่นอนครับ แพงกว่าอีกเยอะเลยนะ และไหนจะค่านู่นค่านี่ค่านั่น แต่ว่าเนี่ยผมแถมให้หมดทุกอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ